ตอน สาวสาวๆชอบ pcx มะลิกับใบเตยเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก ทั้งคู่มีความฝันที่เหมือนกันคือการแต่งรถมอเตอร์ไซค์ให้สวย ไม่ซ้ำใคร และรถคู่ใจของพวกเธอคือ Honda pcx สีขาวและสีแดงสด รถของมะลิเป็นสีขาวมุกดูเรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความเท่ จากล้อแม็กสีทองอร่ามที่เธอสั่งทำพิเศษ ส่วนใบเตยชอบความโดดเด่น จึงเลือก pcx สีแดงสดใส พร้อมล้อซี่ลวดของ สิบเจ็ด สีดำที่ตัดกันอย่างลงตัว ทั้งคู่มักจะชวนกันขี่รถเล่นไปทั่วหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นถนนที่ทอดยาวผ่านทุ่งนาสีเขียวขจีหรือถนนในตลาดที่มีบ้านไม้เก่าเรียงราย ซึ่งทุกครั้งที่พวกเธอขี่รถผ่านหนุ่มๆในหมู่บ้านต่างก็หันมามองด้วยความชื่นชมในรถของพวกเธอและความสวยสดใสของสาวทั้งสอง วันหยุดสุดสัปดาห์มะลิกับใบเตยจะใช้เวลาไปกับการดูแลรถคู่ใจ บางครั้งก็ช่วยกันล้างรถหน้าบ้านจนสะอาดเงางาม หรือบางครั้งก็ไปร้านแต่งรถเพื่อเพิ่มอะไหล่แต่งชิ้นส่วนใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น service น้ำมันเครื่องหรืออะไหล่แต่งซิ่ง และไม่ว่าพวกเธอจะไปไหนมาไหน ด้วยกันก็มักจะมีคนเข้ามาถามถึงเรื่องรถและอะไหล่แต่งรถอยู่เสมอ ทำให้พวกเธอภูมิใจในความชอบที่มีร่วมกัน นอกจากนี้พวกเธอยังมีชื่อเสียงในเรื่องของความเร็วและการขับขี่ที่คล่องแคล่ว ทำให้ pcx ทั้งสองคันไม่เพียงแต่เป็นแค่รถแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพความฝัน และความรักในการขับขี่ที่พวกเธอมีร่วมกัน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ